สวัสดีครับวันนี้จะมาแชร์เทคนิคนะฮะการสตาร์ทเครื่องยนต์อเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่อง เขาเรียกว่าไงล่ะเครื่องตัดหญ้ารถเข็นน่ะที่เป็นเครื่องยนต์ GX 160 GX 120หรือว่าเป็น GX 200 GX 300 ขึ้นไปนะฮะ วิธีการสตาร์ทง่ายๆมาดูกันนะอันดับแรกเลยให้เราเปิดสวิตช์นะครับไปที่เนี่ย ไปที่ตำแหน่ง on หลังจากนั้นเลื่อนตัวคันเร่งเนี่ย เอาระดับพอดีก็พอไม่ต้องเร่งเยอะนะฮะ เราสังเกตได้จากไอ้ตัวนี้เนี่ยฮะ สังเกตได้จากตัวนี้ มันมีระยะห่างจากหัวน็อตมากเพียงใดนะก็เอาอยู่ระดับปานกลางก็พอนะฮะไม่ต้องต่ำและไม่ต้องสูงจนเกินไปหลังจากนั้น ให้มา บิดโช้คเนี่ยปิดโช้คนะครับนี่ฮะต้องปิดไปฝั่งทางนี้นะเวลาเราจะสตาร์ทเครื่องทุกครั้งเนี่ยต้องปิดโช้ค ทุกครั้งเพื่อที่ให้เครื่องเนี่ยสตาร์ทติดง่ายอันนี้เป็นก๊อกน้ำมันต้องเปิดนะครับ on เนี่ยมันจะหันไปทางขวา ส่วน off เนี่ย มันจะหันไปทางซ้ายนะครับมันจะหันไปทางซ้ายเวลาเราสตาร์ทต้องดันไปฝั่งขวาคือ on ไอตัวด้านล่างนะตัวด้านล่างเราอย่าสับสนนะ ให้ปรับเฉพาะตัวด้านบนก็พอนะฮะ เมื่อเปิดสวิตช์แล้วก็ตั้งเร่งเสร็จปุ๊บให้ดันไอเนี่ยมาฝั่งซ้ายมือถ้าหากเรามองไปจากหน้าจอเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือหรือดันไปทางหน้าเครื่องหลังจากนั้นดึงสตาร์ทนะฮะดึงสตาร์ท พอมาติดแล้วเนี่ย เหมือนเครื่องมันจะ เดินเบาไม่เรียบนะฮะคือมันเป็นเรื่องของปกตินะฮะเวลาเราติดแล้วเครื่องมันจะเดินเบาไม่เรียบแบบนี้เมื่อโช้คมันปิดอยู่ หลังจากนั้นให้เราดันโช้คไปด้านหน้าครับ ดันไปด้านหน้าแบบนี้ เครื่องมันถึงจะกลับมา เดินเบาได้ปกตินะฮะเครื่องมันถึงจะกลับมาเดินเบาได้ปกติ อันนี้คือ เป็นการสตาร์ทง่ายๆนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆ เวลาสตาร์ทเนี่ยมันต้องทำแบบนี้เครื่องมันถึงจะติดง่ายถ้าหากใครเปิดสวิตช์แล้วก็ตั้งคันเร่งเรียบร้อยแล้วปุ๊บ แล้วดันโช้คเนี่ยเปิดเลยแล้วไปดึงสตาร์ทเนี่ยมันจะทำให้มันติดยากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทิ้งเครื่องไว้นานหรือเราเพิ่งดับเครื่องไปเนี่ย ถ้าหากดันคันโช้ค มาฝั่งนี้ตอนสตาร์ท หรือเอาง่ายๆดันฝั่งโช้คมาฝั่งเปิดเนี่ยตอนที่เราสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะทำให้เราสตาร์ทติดยากนะครับมันจะทำให้สตาร์ทติดยากไม่ว่าจะเป็นทิ้งเครื่องไว้ ข้ามคืนหลายวันหรือว่า จะทิ้งเครื่องไว้แป๊บเดียวนะก่อนจะสตาร์ททุกครั้ง ต้องดัน ดันโช้คเนี่ยมาฝั่งนี้ทุกครั้งก่อนสตาร์ทมันจะทำให้สตาร์ทง่ายนะครับ ก็ต้อง ทำความเข้าใจกันนะ การสตาร์ทบางคนเนี่ย ไม่รู้ หรือรู้แต่ขี้เกียจดันมาฝั่งนี้นะก็ดึงอย่างนั้นแหละนะดึงจนกล้ามขึ้นนะครับ บางคนเนี่ย จากแขนมารีบๆเนี่ย ดึงเสร็จกล้ามขึ้นเลยนะฮะ กล้ามขึ้นเป็นมัดเป็นมัดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ดันโช้คมาฝั่งนี้ไง ดันโช้คมาฝั่งนี้ตอนสตาร์ทมันจึงทำให้สตาร์ทติดยากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง สตาร์ทครั้งแรกเนี่ยต้องดันมาฝั่งนี้ ดันมาฝั่งนี้ปุ๊บเราก็ดึง พอดึงเครื่องติดเสร็จ เราค่อยดันกลับมาแล้วเครื่องมันจะ เดินเบาเรียบปกติ